สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวก็พามาดูบอนสี และป้าแมวก็ขอขอบคุณน้ำใจที่หลั่งไหลมาช่วยป้าแมวซื้อบอนสีราคา 40 บาท 20 บาท ถึง 100 บาทนะคะ วันนี้น้ำใจของทุกท่านหลั่งไหลมา ป้าแมวตอบสายไม่ทันนะคะท่านผู้ชม ก็ป้าแมวก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ถ้าป้าแมวตอบสายท่านใดไม่ทันหรือรับสายไม่ทัน ให้ท่านรอป้าแมวนะคะ เดี๋ยวป้าแมวโทรกลับนะคะป้าแมวก็ขอขอบคุณในน้ำใจของ FC ทุกท่านนะคะ ที่มีน้ำใจมาช่วยป้าแมวเอฟบอนสีราคาถูกๆนะคะท่านผู้ชม วันนี้ท่านผู้ชมค่ะนี่บอนสี อันนี้ป้าแมวก็ไม่เคยมีนะคะ นี่นะคะ หน้าตาเขาบอกเขาจะสวยนะ เดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อก่อนนะคะเขาชื่อว่าอะไรเนี่ย Diamond Head นะคะท่านผู้ชม Diamond Head นะคะ นี่เขาเอามาฝากป้าแมวขายนะคะ นี่นะคะ ต้นโตสูงใหญ่แล้วนะคะท่านผู้ชมเขาให้ขายอยู่ที่มันเป็นถุงดำนะคะท่านผู้ชมมันเป็นถุงดำนะนี่นะคะ ถุงละ50 บาท ถุงหนึ่งก็ต่อหนึ่งต้นนะคะท่านผู้ชม50 บาทนี่ถือว่าไม่แพงนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเขามีมาฝากป้าแมวขายนะคะ วันนี้นะเขาเจ้าของบอกว่ามันจะสวยมากป้าแมวหน้ามันจะดำแล้วก็ มันจะหยิกหยิกกลางใบนะคะซึ่งป้าแมวก็ไม่เคยมีเหมือนกันนะเดี๋ยวป้าแมวก็จะซื้อเขาไว้สัก ถุงหนึ่งคือหนึ่งกระถางนะคะอ่ะพูดกันง่ายๆหนึ่งกระถางนะคะ50 บาทนะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมใบแบบนี้ถ้าเกิดมันขาดแบบนี้นะคะ ให้เจ้าของบอกตัดทิ้งไปเลยแล้วเดี๋ยวเขาจะแตกมาใหม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเขาจะแตกมาใหม่สวยๆนะคะ นี่นะคะ ที่ใบขาดท่านผู้ชมไม่ต้องไป ติว่าใบมันขาดไม่สวยไม่ใช่นะคะท่านผู้ชมค่ะตัดทิ้งไปเลยเจ้าของบอกแบบนี้นะคะ แต่เขาจะแตกมาใหม่สวยมากนะคะ นี่เจ้าของให้ขายอยู่ที่กระถางละ50 บาทนะคะ Diamond Head นะคะท่านผู้ชม Diamond Head นะ อ่ะป้าแมวก็ไม่ค่อยถนัดพวกนี้นะอ่ะนี่นะคะป้าแมวโฆษณาให้แล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาด้านนี้นะคะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นบอนของป้าแมวนะคะ เป็นบอนสีของป้าแมวนะคะที่ทำคลิป Diamond Head มันก็ สั้นนิดเดียวนะป้าแมวก็ขอฝากของป้าแมวนะคะ อันนี้เป็นชายชนในถาดนี้ป้าแมวขออยู่ที่200 บาทนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะสองกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะสองกระถางในถาดเนี้ยทุกกระถางนะคะ ในถาดนี้ทุกกระถางนะคะท่านผู้ชม ป้ายแดงทุก กระถางนะคะ200 บาทนะคะป้าแมวขายให้นะคะ อยู่ที่ราคา200 บาทนะคะ ชายชนนะนี่นะคะ แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอตามป้าแมวนะคะป้าแมวจะไม่เอาออกจากถาดนี้นะคะท่านผู้ชม200 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ มาด้านนี้ชายชนป้ายสวยกว่า200นิดนึงนี่นะคะ นี่นะคะสวยๆทุกใบเลย นี่หลอดใหม่ออกมาก็แดงแล้วนะคะท่านผู้ชมนี่ นะคะ ป้าแมวขายให้อยู่ที่250 บาทนะคะท่านผู้ชม250 บาทนะคะค่ะ มาด้านนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะด้านนี้อ่ะ นี่คือต้นแม่นะคะ ที่เป็นต้นแม่ นี่เขาเรียกพรเจ้าสัวนะคะท่านผู้ชมเป็นพรเจ้าสัวนะคะ นี่เป็นพรเจ้าสัวที่ ด่างนะคะท่านผู้ชม บางคนก็เรียกพรเจ้าสัวป้าย แต่ป้าแมวเรียกด่างนะคะ ติดด่างนะคะ นี่เขาจะมีด่างชมพูด่างเหลืองนะคะท่านผู้ชม นี่เป็นพรเจ้าสัวนะคะ ที่ด่างสวยนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะ พรเจ้าสัวค่ะป้าแมวแบ่งปันให้อยู่ที่กระถางละ400 บาทนะคะท่านผู้ชม เป็นบอนด่างที่สวยนะคะ พรเจ้าสัวนะคะ สวยทุกกระถางท่านผู้ชมค่ะ สวยทุกกระถางนะคะ นี่นะคะ ด่างสวยนะคะ พรเจ้าสัวค่ะ กระถางละ400 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อมาเป็นม่วงมงคลนะคะ ม่วงมงคลเนี่ยมีอยู่กระถางเดียว นี่นะคะ มีกระถางเดียวนะคะ70 บาทท่านผู้ชมค่ะ70 บาทนะคะ นางไหมก็70 บาทท่านผู้ชม ป้าแมวเคยขายรัตน มาลีนะคะ พูดผิดนี่เป็นนางไหมนะคะ70 บาท รัตนมาลีนะคะท่านผู้ชมป้าแมวขายไปเขากัดสีสวยมากนะคะ ที่ป้าแมวขายไปตอนนั้นอยู่ที่200 บาทนะคะป้าแมวยังจำได้อยู่นะคะนี่เขาจะเริ่มกัดสีเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นแบบนี้นะคะ ทุกกระถางนะคะ วันนี้ป้าแมวขายให้อยู่ที่70 บาทนะคะ รัตนมาลีนะคะ รัตนมาลีนะคะท่านผู้ชมกระถางละ70 บาทนะคะ มีไม่กี่กระถางนะหมดแล้วนะคะท่านผู้ชม รัตน มาลีค่ะท่านผู้ชมค่ะ รัตนมาลีนะคะ กระถางละ70 บาทนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันนะคะท่านผู้ชม ค่ะ และต่อมาเป็นชายชนรุ่นป้ายแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ชายชนรุ่นป้ายแบบนี้ก็ยังอยู่ที่70 บาทนะคะป้าแมวขายให้70 บาทนะคะ ซึ่งไม่แพงนะรัตนสินรุ่นป้ายนี่นะคะ แบบนี้นะคะท่านผู้ชมมีแบบนี้ เดี๋ยวนะป้าแมวพาดูนะ มีไม่กี่กระถางนะคะเนี่ย เห็นไหมคะไม่กี่กระถางนะคะป้าแมวขายให้ไปเลยค่ะ กระถาง เฉพาะในฐานนี้นะคะท่านผู้ชม70 บาทเท่ากันนะคะ ไก่ตัวงามอยู่ที่40 บาทนะคะท่านผู้ชมเอ๊ะไก่ตัวงามตัวนี้มันเป็นพิเศษท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวนะคะ ไก่ตัวงามอันนี้มันมีมะขวานติดมาด้วยอ่ะ ติดมะขวานท่านผู้ชมบอกนะคะ กระถางนี้เป็น70 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชม วันนี้ป้าแมวก็ต้องรีบไลฟ์ไวๆท่านผู้ชมดูสิคะมืดมาหาป้าแมวอีกแล้วนะคะ เป็นฝนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูด้านนี้อีกนิดนึงนะคะ ค่ะด้านนี้เป็นเจ้าจักรพรรดิ ติดที่ด่างแล้วนะคะ ที่ด่างแล้ว350 บาทนะคะป้าแมวขายนะคะ350 บาทท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ มาด้านนี้นะคะ มาด้านนี้นี่นะคะ อับสรสวรรค์ที่ป้ายแบบนี้สวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมป้ายแบบนี้สวยๆนะคะ อยู่ที่กระถางละ400 บาทนะคะ400 บาทจ้ะ ด้านนี้มา อับสรสวรรค์ที่ลุ้นป้ายนะคะ อับสรสวรรค์ลุ้นป้ายอยู่ที่100 บาทค่ะ อับสรสวรรค์ลุ้นป้ายนะคะ สวยๆนะคะ ต่อมา ต้นนี้เป็นศิลาหุ้มทอง หน้าชมพูสวยมากค่ะท่านผู้ชมสวยมากนะคะ อยู่กระถางละ350 บาทนะคะ350 บาทจ้ะป้าแมวขายแบ่งปันให้นะคะ ท่านผู้ชมคะเสียงฝนมันมาแล้วป้าแมวขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไปเก็บบอนสีก่อน ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ขอบคุณในแรงน้ำใจทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ แต่ป้าแมวจะทำคลิปให้ยาวกว่านี้ แต่วันนี้ฝนมาป้าแมวขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชม เบอร์ป้าแมว 0932861189 ถ้าป้าแมวตอบไม่ทันก็รอป้าแมวนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ